สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนกุดจิกวิทยา วันนี้มีการอบรมโครงการส่งเสริมและสนับสนุน แก้ไขปัญหา การป้องกันยาเสพติด โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้กิจกรรมเริ่มแล้ว เดี๋ยวไปกับผมได้เลยนะครับ
การดูนะครับว่ามีขนาดห้าสิบสอง สี่สิบเก้า ดูเบอร์ที่มีไหมมีเบอร์ไหม แสดงว่าถุงยางที่ถืออยู่ที่เบอร์ห้าสิบสองไม่เหมาะกับพวกเรา ไม่เหมาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาไปที่บ้าน น้องๆผู้ชายที่ใส่กระเป๋าแล้วเอาออกมาใช้ไม่ได้ มันไม่เหมาะกับเราเพราะมันใหญ่เกินไปถุงยางเอามาเพื่อการเรียนการสอนไม่ต้องเอากลับใช้ที่บ้าน ถ้าจะเอากลับใช้ที่บ้านเดี๋ยวเอาของส่วนตัว เพราะฉะนั้นใครที่ถือถุงยางอยู่เอาออกมาดูเลยครับ หรือไม่ต้องกลับที่บ้านเอาเอาตรงนี้แหละเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ หนึ่ง วันที่ที่ผลิตสอง ออยสาม เบอร์ขนาดของถุงยางสี่ วิธีการฉีกถุงยางที่ถูกต้อง อ่าทำตาม น้องผู้ชายทำตามนะครับ วิธีการฉีกถุงยางที่ถูกต้องมือหนึ่ง จับไว้ที่ปลาย ลูดลงมา ลูดลงมา ล็อกไว้อย่าเพิ่งคลายมือ อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่พลาสติกอลูมิเนียม รูดมาเสร็จฉีกครั้งใดครั้งหนึ่ง อย่าเพิ่งปล่อยมือ เพราะว่าอลูมิเนียมคมมากมันจะทำให้บาดถึงวัตถุแตก เอามือ แกะปากออก เก็บเป็นที่ระลึกไว้ แล้วดูว่า หัวจุกไปทางไหน ถ้าตั้งแบบนี้ ครับ แบบนี้ ถ้ามันพับแบบนี้ ใช้ไม่ได้ต้องให้มันตั้งอยู่นะครับ มีหัวจุกแบบนี้นะครับ หัวจุกนี่คือหัวจุกเก็บน้ำเชื้ออสุจิ เวลาใช้นะครับ ให้เอามือบีบที่กระบอกบีบไว้ นะครับบีบไว้ ห้ามปล่อยกับช่องคลอดผู้หญิงเป็นไงครับแตก ไอ้นี่ก็ท้องไอ้นี่ก็ติดโรค ป่วย เลยไม่มีประโยชน์ในการใส่ถุงยางเพราะฉะนั้นบีบไว้ แล้วรูดมือหนึ่งรูดออกมา ห้ามปล่อยมืออ่ะจับให้แน่นรูด รูดออกมา รูดลงมารูดลงมา รูดที่สุด จะสังเกตว่าคนนี้มีโอกาสเป็นไหมครับ แต่แน่นอนเพราะว่ามันหลวมมันใหญ่เกินไปถุงยางมันใหญ่เกินไปมันไม่เหมาะสำหรับเพราะฉะนั้นเอาออกมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับไม่ต้องเอาไปใช้ที่บ้านอันนี้กระชับ ถ้าใส่เสร็จแล้ว ตรงนี้ต้องแฟบ แฟบเพื่อรองรับการเก็บน้ำของผู้ชาย มันก็จะเชื้อมันอยู่ข้างในแล้วไม่ออก ถ้าทำเร็วน้ำมันกระเด็นใส่ปาก
เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ ก็แม่งามคำทำเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีก็ไม่รับทำต้นแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงเท่าไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ จะเอาเธอมาแยกมองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายฉันน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
หนึ่งนะคะคือว่าเล่นกีฬานะคะเพื่อว่าให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติดไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะว่า แล้วก็สองนะคะอ่านหนังสือหาเวลาว่างที่ จะเอาเวลาไปมั่วสุมหรือว่าไปอยู่ในแหล่งเสพติดนะคะมาอ่านหนังสือดีกว่าค่ะแล้วก็สามนะคะใช้เวลาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะเช่นบำเพ็ญประโยชน์นะคะช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนค่ะ สี่นะคะหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดนะคะหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดทั้ง ยาบุหรี่เหล้าหรือว่าสิ่งต่างๆนะคะที่เป็นอบายมุขค่ะห้าไม่อยู่ในแหล่งมั่วสุมคือไม่อยู่ในแหล่งที่ลับตาคนนะคะแหล่งที่ เอ่อแบบ ยังไงดีอะ แหล่งในแบบ แบบมีแบบสิ่งเสพติดมากมายนะคะ
ข้อที่หนึ่งนะคะรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดภายในโรงเรียนค่ะ ช่วยกันข้อสองค่ะช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูภายในโรงเรียนค่ะ ข้อสามจัดกิจกรรมอบรมเกี่ยวกับสารเสพติดค่ะ ข้อสี่เล่นกีฬาในยามว่างค่ะ ข้อห้าตรวจกระเป๋านักเรียนก่อนเข้าโรงเรียนค่ะ ข้อหก จัดคอนเสิร์ตต่อต้านยาเสพติดค่ะ ไม่เมาก็เต้นได้ค่ะ
ครับสำหรับการป้องกันยาเสพติดนะครับก็คือข้อแรกก็คือไม่มั่วสุมนะครับเพราะการมั่วสุมเนี่ยอาจจะทำให้เราได้รับสารเสพติดมาโดยไม่รู้ตัวครับข้อสองนะครับคือคือการไม่อยากลิลองครับการลิลองนะครับสารเสพติดเป็นสารที่ให้โทษถ้าเกิดสมมติเราลองไปแล้วอาจจะติดมันก็ได้ยาเสพติดถ้าเกิดลองเพียงครั้งเดียวอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดได้เลยครับข้อสามรู้จักการปฏิเสธครับการปฏิเสธก็คือหากมีใครชักชวนให้เราไปทำสิ่งที่ไม่ดีหรือไปเสพยาเสพติดอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องรู้จักการปฏิเสธเขาว่าไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรแบบนี้ครับข้อข้อสี่เมื่อมีปัญหาก็ต้องปรึกษาครอบครัวครับครอบครัวเป็น กลุ่มที่สำคัญที่สุดสำหรับเรานะครับเมื่อมีปัญหาอะไรก็ต้องรู้จักปรึกษาเขาไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าครอบครัวยังไงก็รักเราที่สุดครับ